มาท่าขับเครื่องบินพี่น้องจ้ากับลูกสาวนั่งท่านั่งท่าขับเครื่องบินเลยเครื่องบินจะขั้นลง Il descend
Mhm.
combien l'avion?
Ici?
บินเออนี่
Ici, on a trois.
Trois สามเครื่อง
Enfin, quatre normalement, mais un est en travaux. Enfin, maintenance.
เออเนาะสี่บัดนี้บ่คู่กันพี่น้องคนมาท่าขับบ่คู่กันบัดนี้ก็เลยมานั่งท่ามาก่อนเวลาสุเทียสุเทียท่าเทื่อชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงครึ่งบัดนี้อันไกลจากบ้านเด้ไกลจากบ้านสามสิบนาทีเนาะพี่หานอยู่นี่ <laughs> พี่หานนั่งอยู่ นี่
Yacine est retourné à la patinoire aujourd'hui.
C'est vrai? Il aime bien alors?
Ah oui, oui, il aime bien. Oui, oui, il s'est déjà cassé le bras, là, il aime bien
Il aime bien, oui.
Et bien, j'espère qu'il va pas se
ses amis.
อืม
le refaire une deuxième fois.
นี่พี่น้อง
Surtout pour demain, ça va pas être pratique d'avoir le bras cassé.
บัดนี้ ปะขึ้นไปเบิ่ง
Donc, euh,
เครื่องบินมาเนี่ยจักหน่อยนะท่าคนอยู่เนาะแม่นานี่แม่นานี่แม่นานี่กูกูลูก
mm.
ไปอีกแล้วพี่น้องเมลานีไปแล้วเตรียมแล้วพี่น้องเตรียมบินแล้วถ้าเครื่องบินมื้อนี้เครื่องบินหลายพี่น้องเครื่องบินเครื่องบินเอ่อบินหลายลงกันเด้พี่น้องท่าท่าลงท่าขึ้นพี่หาเดี๋ยวเบิ่งเครื่องบินแล้วคันเราขับแต่ก่อนอืมไอ้ท่าเตรียมละไฟแมบๆแล้วพี่น้องอยู่ไกลอยู่เดะนี่ข่อยซูมซูมเบิ่งเนาะรอบที่สี่ขับรอบที่สี่มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ที่สิบเก้าสิบแปดหรือสิบเก้าพี่น้องสิบเก้าไปแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องไปเมลานี Bon voyage. มันเต็มอยู่ แต่ว่ามีขี้ฝ้าจักหน่อยท้องฟ้ามื้อนี้บ่ค่อยงามพู้นน่ะสวนกันแต่ว่าเครื่องบินบ่มี <laughs> สวนกัน <laughs> บินสวนกัน ไปแล้วเมลานีไปแล้วพี่น้องใจเยเครื่องบินสวนเสียสวนเสียกันพี่น้องอ้าวไปลูก เป็นจั่งใดน้อเทิงฟ้าไปแล้วเจิดเลย ไม่นกเจ้าเลยในเครื่องบิน ไปแล้วขี่ฟ้าแล้ว มาแล้วพี่น้องเมลานี่มาแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วเมลานี่โอ้ยเก่งเก่งลูก ลงแล้ว
Mm.
ขอมอขอมอแล้ว มวนกุ๊บขับเครื่องบินน่ะ
Mm.
มื้อนี้มีขี้ฟ้าพี่น้องจ้า แล้วเพิ่นก็สิอวยมาทางนี้เนาะ มาแล้วเมลานีมาแล้ว มาฮอดแล้วอีหล่าแม่
Voilà, là, mon chouchou, comment il va, mon chouchou?
อืม นู่นน่ะฮะ โอ้มาจอดนี่ตัวนี้แหม่ โอ้เมลานีมาจอดนี่พอดี มาแล้วสาวน้อยเมลานีโอ้ แม่เนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
Ouais, mais c'est pour mettre tout.
พี่น้องกลับบ้านแล้ว มาเบิ่งทางกันเบิ่งนี่พี่น้องทางกัน
Ça, c'est pas du colza, ça, hein?
ซี
Ah bon?
ไว้ ทางเมียบ้านพี่น้องเบิ่งนี่ทางเมียบ้านทางจากสนามบินเลยนี่ จากสนามบินนั่นโรงเรียนเนาะอา อาเอลคลับเนาะเบิ่งจังซี่ เบิ่งแคบบ่นี่หลีกันเบิ่งจอๆหลีกันหลีกัน ไปทางทางนี่พี่น้อง มาแล้ว สิกลับบ้าน สามสิบนาทีพี่น้องเอ้ยไปกลับ คือว่าตอนบ่ายเนี่ยถ้าว่า มันไปกลับชั่วโมงหนึ่งเด้ไปกลับชั่วโมงหนึ่งมันเป็นสามสิบนาทีขั้นว่าตอนบ่ายนี่เบิดบ่ายเลยพี่น้อง พามาขับอะอยู่ใกล้มันเต็มเนาะอยู่ใกล้หมองเห็นงานคุณสามีมันเต็ม นี่พี่น้องเป็น คือบ้านเฮาบ่ บ้านเฮาทางดีกว่าเด้เนาะทางไอเสน่ห์ดีกว่าเด้ มึง ข่อยมักหลายทางมางอมางองเด้อพี่น้อง ออดหลอดออดหลอดเป็นหู้เดียวนี่ นี่เป็นจังซี่ มื้อนี้มีขี้ฝ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันโพดมาคนขับไหม คนขับว่าโทเบียงดีโพดพะนะ เป็นจังซี่ทางหมู่บ้านพี่น้อง ทางเข้าหมู่บ้าน ทางออก มันนี่ส่วนสิฮอดบ้านบัดนี้พี่น้อง เป็นจังซี่เนาะ เอาวิวทาง เมือง นองชีสให้เบิ่ง เขตเจ็ดเจ็ดสิบง มึง มันมันบ่ดีถอดทางไปหน้าไอ้เสน่ห์สำเลยข่อยว่า แม่นบ่ไอ้เสน่ห์บ่ดีถอดทางไปหน้าเจ้าเด้ มีขี้ฟ้า ไปได้พี่น้องไปนี่เข้าบ้านกันได้บ่เนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ